ในตัวเขานะเขาอยากมาให้หลวงปู่ปกปักรักษาอย่างนี้นะ
อ๋อ
เขาอยากมา ไอ้คนนั้นก็ ผู้ใหญ่ ผู้หญิงที่บ้านตาเนียม
คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับนี่คือเป็นเรื่องราวที่ มหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ก็ได้หรือมหัศจรรย์ก็ได้ที่มีเด็กผู้หญิงประมาณ 15-16 นะครับแล้วก็มากับแม่อยากมาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวง แล้วพอมาปุ๊บนี่ก็มา
นี่แหละเฉยๆนั่งอย่างนี้เลย
นั่งอย่างนี้เลย ถ้าแบบนี้ใช่หลวงปู่แน่นอน
แน่นอน 1,000,000%
1,000,000%
ครับ
แต่ถ้าเข้ามาร้องไห้
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอกเข้ามาร้องไห้
มาร
ทำนู่นทำนี่ให้น้อยใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ใช่
มารมาสิงตอนนั้น มารจริงๆ
น่าจะเป็นสัมภเวสีหรือสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางเขาอยาก
อันนี้ ครับครับ
แต่เราผมก็สังเกตดูนะถ้าหลวงปู่เข้านี่จะไม่เหมือนทุกที่แต่ผมจะสังเกตตลอดนะ แล้วก็ถ่ายทำเอง
มันนิ่งมากหลวงปู่เข้านิ่งมากเลย
ครับ นิ่ง แล้วพี่ทนเคยเห็นเข้าบ่อยไหมกับหลวงปู่ แต่ครั้งทุกครั้งจะเหมือนไหมไม่ใช่
ไม่ใช่หรอกเหมือนผมว่าบางครั้งผมเข้ามาก็ร้องไห้ ร้องไห้จริงๆแหละร้อง ผมว่าไม่เชื่อหรอก อันนี้มานิ่งเลยนะก็นั่งอย่างนี้เลย เวลาเขานอนก็โอ้ย วันนั้นก็อยู่ในเตียงนั่นเนาะ โอ้ยเมื่อยเมื่อย หลวงปู่จะ กินใจพูดคำนี้นะหลวงปู่จะ สวดกดแล้วนะฮะกี่ซอกจะนับนะ กี่เด็ก โจรลงเตียงกี่เด็กจ้ะ โอ้ยหลวงปู่จะสวดกดแล้วนะฮะ
จะลาสังขารแล้ว
นี่ นอนเที่ย
นอนนี่
นอนอย่างนี้แหละ หลวงปู่นอนอย่างนี้เข้ามานะ
โอ้เวลาหลวงปู่นอนเลยนี่ใช่ไหม
ครับนอนอย่างนี้แหละ
โอ้เดี๋ยวครับพี่ทนเดี๋ยว นะครับสาธิตหลวงปู่นอนเนี่ยนอนแบบนี้
โอ้โห นอนอยู่ในเตียงนั่นนะ
อ๋อ
พอเข้ามาก็โอ้ยเมื่อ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 ยแห้งว่าจะตายเดี๋ยวนี้แหละจะ
พูด
สวดคตอย่างนี้แหละพูดภาษาเขมร
ภาษาเขมร
เยื่องหนึ่งสวดกดแล้วนะให้กีตา
อ๋อ
สวดกด
พูดเป็นภาษาเขมร
สวดกดอย่างนั้นฮะเป๊กเอานุ่มม่วมันยังจังสวดกดอย่างนั้นสวดกดเจ้านกพารณาที่กระเด็กกีตากีซอ
อ๋อ
ซอนี่
อันนี้เข้าคน
เขาคนในคนอย่างนี้แหละ
พี่นี่แล้วผู้หญิงนี่ก็ไปนอนอย่างนั้นเนี่ย
เขานั่นเขานอนอยู่นั่นเลยทีนี้เขาลุกมาตรงนู้นมันมานี่นะ
โอ
เขานั่งอ้ยู่นั่นแต่ก่อน นั่งอยู่ในเตียง เขาลุกมานี่เขามาเห็นว่าวเขา ให้มีว่าวให้เขาก็เขียน
โอ้แสดงว่าเข้านานแล้วแต่ยังไม่ได้เขียนว่า
ครับ
มานอนก่อน
นอนก่อนเขาเมื่อยว่าเมื่อย เขาจะตายแล้ว
โซ่เมื่อย
หลวงปู่จะตายแล้วนี่ มัน ไม่มีกำลังอะไรเลยก็ว่านะ แล้วก็แม่เขาก็ยายของตาแหละเขามาสวดมนต์นะ คนจากละลมมา3 คน ไอ้คนนั้นไอ้คนนั่งตรงนี้นี่ ที่สวดแล้วหลวงปู่ก็นั่งอยู่ข้างล่างอันนั้นคนนั้นมีอะไรมาด้วยบ่ เหมือนมาอู้ ร้องไห้นะ เหมือนมาแล้วว่า ร้องไห้พอแม่เขาสวดจะไม่ได้นะมันจะชักจะอะไรนะ ร้องไห้โอ้โหเหมือนมาเลยเสียงเขานะ อะไรบ่มาตาม
แสดงว่ามี
มีอะไร
สิ่งที่มาตามด้วย
ครับ เลยสวดมนต์ สวดจนถึง6 ทุ่ม4 ทุ่มเลย5 ทุ่ม
อยู่ถึง4 ทุ่ม
ออกไป
5 ทุ่มเลยป่ะ
ครับ ตอนนั้นมัน2 วัน 3 วันแล้วผ่านมานะ
ที่ผ่านมา
ครับ
คือญาติของ เด็กคนนี้
ครับ ไม่ใช่ญาติเขาอยากมาด้วยเขาอยากเห็นหลวงปู่นะ
อ๋อเขาอยากมาด้วย
เขาไม่สบาย ในตัวเขานะเขาอยากมาให้หลวงปู่ปกปักรักษาอย่างนี้นะ เขาอยากมา ไอ้คนนั้นก็ ผู้ใหญ่ ผู้หญิงที่บ้านตาเนียมนะ ทางทิศเหนือของบ้านละลมนะ
อ๋อครับ
ทีนี้เป็นผู้ใหญ่เลยยังไงก็ ผัวเขาจากไปนะเขาอยากให้หลวงปู่ช่วย ให้ผัวเขาคืนมาเหมือนเดิม
มาไหม
ไม่รู้มาหรือวะ
อ๋อคือมาขอพรหลวงปู่
ขอพรหลวงปู่ แต่เป็นยังไงแต่ก่อนมันอยู่ด้วยกัน ไม่มีอะไรมีการเครียดกันอะไรหรอกมันว่า แต่ดังนั้นก็ถูกคลองวะผมว่า สงสัยถูกคลองแหละของเขาอยากชนะอยากอะไรเนาะให้แยกแตกแยกกันนะ
ครับก็มาขอพรหลวงปู่
ครับขอหลวงปู่ ก็มัน มาเมื่อเช้ามันว่าไอ้ผู้ใหญ่ที่บ้านตาเนียมชื่ออะไรเนาะ เขาว่าผัวเขามาขอรถขับไปว่าโอ้นี่มันก็ถูกกันแล้วเขาก็ไปด้วยกันนี่นะ
อ๋อแสดงถูกกันแล้ว
มันต้องใส่ถูกกันแล้วผมว่า
โอ้ขอพรหลวงปู่
ครับของหลวงปู่
เอาพี่ตนโชว์ว่าวไว้นิดหนึ่งเลยนี่ชอบมากเลยนะเนี่ย ทำไม โอ้ พี่สนคิดว่าไม่กล้าไว้ที่นี่เลยใช่ไหมเนี่ย
กล้าไว้หรอกลัวหาย
กลัวหาย
ครับ
โอ้เนี่ย ไม่กล้าไว้และกลัวหายนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเป็นเรื่องราวที่ มหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ก็ได้หรือมหัศจรรย์ก็ได้ที่มีเด็กผู้หญิงประมาณ15-16นะครับแล้วก็มากับแม่อยากมาไหว้หลวงปู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวง แล้วพอมาปุ๊บนี่ก็มา หลวงปู่เข้าร่างนะครับหลวงปู่เข้าร่างโดยอาศัยเข้าร่างผู้หญิงคนนี้นะครับด้วยการเขียนยันต์ เขียนอักขระยันต์และเขียนพญานาค พญานาคเรียกพญานาค ปน แก้วเนาะ
ครับ
ลูกแก้ว
เพชรพญานาค
ปนเพชรพญานาคเรียกเพชรพญานาคเนาะเพชรพญานาคสวยงามมาก ซึ่งตามที่ดูแล้วเนี่ย การที่จะเขียนได้ขนาดนี้ก็ถ้าไม่ใช่หลวงปู่แล้วเกจิอาจารย์องค์ไหนก็ช่างเถอะ เขียนยากมากต้องใช้เวลานาน อาจจะใช้เวลานานมากต้องฝีมือแบบใจเย็นมากแต่นี่คือ เป็น ฝีมือของหลวงปู่สวง นะเป็นฝีมือของหลวงปู่สวงตามที่คนเคยเห็นเดินตามน่าจะใช่ 100% เลยนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ นะครับคุณผู้ชมนะครับพูดไม่ออกเหมือนกันนะครับ มาเจอภาพแบบนี้นะครับ เป็นภาพที่สวยงามมากเลยจริงๆนะครับดูมีพญานาคด้วย สวยมากสวยมาก เนี่ยโอ้ปนเพชรออกมาสวยมากแล้วก็มียัน ไอ้ยันนี้เนี่ยเป็นยันอะไรนะอาจารย์ เป็นยันสี่ทิศ แล้วก็หันหน้าเหมือนกับชี้ไปสี่มุมเลยนะ ซึ่งบ่งบอกถึงอะไรเนาะเราผู้รู้ก็แนะนำเลยเด้อนะครับท่านผู้รู้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรืออาจารย์ไหนเก่งๆนะครับก็ คือยันตัวนี้คือยันอะไรของหลวงปู่นะครับคือยันอะไรนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์แบบนี้นี่นะฮะ ผู้หญิงนักเรียนอายุ15-16นี่ไม่น่าจะทำได้ แล้วก็เป๊ะๆด้วยนะครับไม่มีการวัดเลย เขียนในมืดด้วย
ครับที่นี่มืดด้วย
อ่ะ คือ
ถ้าในสว่างก็ว่านี่แสบตาเขาเขียนไม่เป็น
แสบตาพี่สุทนเอาไฟมาส่องให้
เขาส่องให้เขามาให้ส่องแสบตาครับ
แสบตา แล้วพูดเป็นภาษาเขมรด้วย เสียงเบามาก
โยเพลิงมาออยแล้วเอาท่า มันเป็นแผนกโยมเป็นแผนก มันเป็นแผนกทางยังแจ้งยังคนแจ้งยังแผนก
เสียงเบา
เสียงเบา
ไม่
เสียงมันหลวงปู่เป๊ะเลยนะ
เหมือนหลวงปู่ไหม
ครับ แล้วเสียงเบาก็เหมือนหลวงปู่เนาะเสียงไม่แรงนะ
ไม่
หลวงปู่สวดเบาๆชอบเงียบๆ
ยิ้มยิ้มด้วยหลวงปู่จะยิ้ม
แล้วผมถามว่าหลวงปู่อยู่ไหนทุกวันนี้ อยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้แหละนอกตระแห้งตา อยู่ตรงนี้แหละ หลวงปู่บอกนะ
แสดงว่าท่านก็ช่วยตรงนี้อยากให้ทางนี้เจริญ ดูจะรูปป้ารูปพญานาคให้พี่สุทนแล้วก็รู้เลย อ๋อ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนาะพี่สุทน 100% ไหมพี่ทนเนี่ย
100% นั่นไม่ใช่ร้อยล้านเลยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
1,000,000% ว่าหลวงปู่เข้ามาแน่นอนและเขียนให้แน่นอน
ครับ เอาแน่นอนเขียนได้ครับขนาดนี้ คนอื่นเขียนไม่ได้หรอก
แล้วเป็นภาพที่พี่สุทนชอบมาก
ครับ
ชอบมากไหมเนี่ย
ชอบมาก
ถ้าใครมาบูชาเอาสักเอาล้านหนึ่งอะพี่สุทนจะให้ไหมเนี่ยอะ
ก็ไม่รู้เนาะ
แล้วไม่รู้ไม่ได้ ก็คือไม่ให้เลยใช่ไหม
ครับ
ก็ของหลวงปู่ไว้ที่นี่แต่ถ้าเป็นของใครก็ยังว่าแหละ แต่คิดว่าเป็นของที่ ทำให้พี่สุทนโดยเฉพาะทำให้ที่กระท่อมนี้โดยเฉพาะนั่นแหละ นะครับ นะเพราะว่าว่าวตัวนี้สวยงามมาก คือทำไมเอาว่าวสีนี้เพราะไม่มี
โอ้มีก็มันว่างไว้ตรงนี้เนาะ
มีอันเดียว นะครับ
ตัวนี้มันไม่มีใครเขียนด้วยกับมัน อยู่สะอาดเขาก็ชี้เอาเลย
เหมือนกับจับวางไว้เลยเหมือนกับคนมีเอาว่าวมาไว้พร้อมแล้วไว้ที่จะให้เขียน เหมือนกับรู้แล้ว
ไอ้สีขาวก็อยู่ทางนี้สีม่วงก็อยู่ตรงนี้สีเหลืองอยู่ตรงนี้
นี่เพิ่งมาใหม่
อันนี้มาเมื่อคืนเองมา
เพิ่ง
มาเมื่อคืนเมื่อได้พญานาคแล้วนี่ก็มาเลย
ตอนทุ่มหนึ่งแล้ว
มาเลยเริ่มมาแล้วอ๋อ นะครับในส่วนตัวเลขของว่าวที่เขาเห็นนี่จะเหมือนตัวนี้หรือเปล่าเริ่มชมนะดูหน่อย นะครับ ที่เขาเห็นที่อาจารย์ ท่านว่านะครับก็ นี่ครับ595นะครับใช่หรือเปล่าเนาะนะครับตีลองตีเอานะ95นะเป็นเลขไทยหรือ95หรือเปล่าเนาะ นะ95ก็ตรงกับเลขพี่สุทนจุดธูปเสียงท้ายได้195นะครับเป็น195นะเป็นแนวทางนะครับ195เหมือนกันเลยเลขเหมือนกันเป๊ะเลยสงสัยหลวงปู่จะให้สร้างพญานาคที่นี่บ่นะครับ ถ้ามาต้องถามอีกรอบเด้อพี่สุทน ว่าหลวงปู่ ท่านมาสื่ออย่างนี้ยังให้ทำอะไร พี่ทนได้ถามอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ถาม
ทำไมไม่ถามเพราะว่าคิดไม่ออกหรือว่า
คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออกก็ไม่ได้ถามถ้าคิดออกก็ถามอยู่ ถ้าเขามาเมื่อคืนนี้ก็จะถามมา ตอนเย็นๆเขาว่าจะมา ผมก็ไม่ทราบเขามาหรือมาก็ไม่รู้
ถ้าถามพี่ทนจะถามว่าต้องถามว่าหวยออกอะไรหลวงปู่จะได้สร้าง
ไม่บอกแล้วปู่บอก
บอกให้แล้วนี่ 95
หลวงปู่บอกไหมปกติถ้าถามเนี่ย
ไม่บอก
เขียนให้เขียนไหม
เขียนก็เขียน
เป็น
ภาษาเขมรเนาะ
โอ้เขียนเป็นยันถ้าเขียนยันนี่นะ
เป็นยันเป็นภาษาเขมรนะ
โอ้ถ้าเขียนปู่จะเขียนแบบนี้เลย
ครับเขียนแบบ ใบสิบเจีย
ใบตะเกีย
ปอปลานำดีนะเขียนแบบนั้น
ข้าวน้ำดีส่วนมากแต่ข้าวน้ำดี
ครับ
มีไหมในนี้มีภาษาหลวงปู่เขียนข้าวน้ำดีไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่มีหรอก
ไม่มีแต่ว่าแต่เป็นยันอะไรเนี่ย อันนี้ใช่หรือเปล่า อุ้ยเนาะสวยมากเลย ทำไมสวยอย่างนี้เนี่ยชี้ มือชี้อะไรเนี่ย โอ้ยสวยเนี่ยพี่โซนเนี่ย เนาะ สวยมากเลย แล้วเกล็ดพญานาคนี่สวยมากเป๊ะๆเลย โอ้ ต้องยอมรับเนี่ย สวยสวยมากเลย ต้องรีบถ่ายรูปไว้ เดี๋ยวทิศพันธ์ก็จะอธิษฐานเหมือนกันจะว่าวเนี่ยอธิษฐานหลวงปู่เผื่อสื่อไปหาหลวงปู่หลวงปู่จะได้ช่วยช่องคุมทรัพย์พญานาค FC ที่ชมช่องคุมทรัพย์พญานาคทุกคนทุกท่านก็ขอให้มีโชคมีลาภให้กดสาธุ ด้วยนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นที่รูปภาพที่หลวงปู่ เข้าร่างและเขียนให้ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับคุณผู้ชมไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลถ้าท่านใดเชื่อก็กดสาธุท่านใดไม่เชื่อก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับ ก็กดสาธุก็ขอให้ได้บุญบารมีหลวงปู่ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับเพราะว่า พี่สุทนว่า มั่นใจ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าหลวงปู่เข้ามาเพราะการพูดเสียงเบาเสียงไม่ได้ดังแล้วก็เสียงเหมือนหลวงปู่เป๊ะๆเลย นะครับแล้วก็เป็นผ้าขาวอาจารย์ เป็นผ้าขาวนะครับ พี่สุทน เป็นพี่ทนนี่แหละเอาใส่ดูเนี่ยเป็นผ้าขาวที่หลวงปู่เขียนให้ผ้าขาว ท่านบอกว่ายังไงนะพี่สุทน
สวย
บอกว่าไปเอาผ้าขาวมา
สวย ครับ เขาก็เขียนยันให้ก็เขียนเสร็จก็ นี่ให้ผมก็รับเอาให้นุ่งเลยให้นุ่งสิ
รับเอา
โอ้ยโอ้ยคลิกมือเราโอ้เราอันนี้
โอ้คลิกมา
สวย
ควิดออนนี่
เราอันนี้
เป็นภาษาไทยก็สวยมากเลย
สวยมาก
สวยมาก
จากเม่นก็โอ้ยเราอันนี้
รอนี่
เราอันนี้
รอเนี่ยเนาะ
เราอันนี้เนาะ เนาะเอาอันนี้
เรียกเนาะ
ก็ลูกที่เขาซื้อมานั่น ไอ้กางเกงขาวชุดขาวนี่ซื้อมาตอนเช้าเนี่ย
โอ
ก็ซื้อ้มาฝากตอนเช้า
เอากางเกงมาฝากด้วย
ครับนู่นกางเกงอยู่นั่น
อ๋อแสดงว่าพี่ทนจะได้นุ่งขาวห่มขาวเลยเนาะ สาธุสาธุอ่ะ
ครับอ๋อนี่
นี่ นี่ยัน สวยมากเป็นพญานาคแล้วเป็นยัน ที่ผ้าขาวสวยงามมาก
ยันอยู่ตรงนี้
ยันอยู่ตรงนี้ด้านหลังโชว์เนี่ยโอ้นี่ยัน เอ๊ะอักษรนี่ตัวอะไรนะพี่ทนนี่งงอ่ะ นี่แหละอ่านไม่ออก นี่ตรงยันเนี่ย
มันก็ตัวคอมนู่นตัวคอมตัวคอมเมนต์
มีตัวขอม แล้วเด็กนักเรียนมันจะเรียนตัวขอมมาจากไหนเนาะ
มันก็เรียนมันเรียน
ยากอยู่
อันนี้พยาบาลนะคนนั้น
พยาบาลบอกอ๋อ
นี่พยาบาล
พี่สนโชว์อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะ
นี่พยาบาลสอบติดพยาบาลมันก็เรียนพยาบาล
ถือโชว์อีกรอบหนึ่ง
สิงห์บุรีเรียนสิงห์บุรีนะ
โอ้เป็นพยาบาลด้วยอ๋อ
ครับ กลับง่ายหรอกอะไรไปแล้ว
โอเคเนี่ย
กลับสงกรานต์นะใช่กลับ
ถ่ายไปถ่ายมาก็เหมือนกับเนี่ยแหละพี่ทนโอ้สุดยอดเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวภาพนิ่งสักภาพ นี่ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยคุณผู้ชมนะครับ การที่ เด็กนักเรียนนะครับ คนอายุประมาณ 15-16 แล้วมาเขียนได้ยันเป็นภาษาขอมและสวยขนาดนี้ ก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ชื่อดัง คืออาจารย์ชื่อดังระดับ
อาจารย์โน่เนาะอาจารย์จะดังอาจารย์โน่
คือ ชื่อดังเลยนะครับนี่ที่เขียนได้ขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
อาจารย์โน่อาจารย์ห้าแถว
อ๋อสาธุสาธุเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา เนี่ยโอ้นะครับภาพหนึ่งก็ ประมาณมูลค่าไม่ได้ละนะครับ พี่สนให้ใครเด้อเก็บไว้นะครับเพราะว่าหลวงปู่ให้แล้ว หลวงปู่ไม่มีอะไรจะให้ก็ให้แบบนี้แหละ
ให้แบบนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ดูแลรักษาสิ่งที่เป็นสิริมงคลสิ่งที่นำโชคนำลาภมาให้พี่สุทนคือสิ่งนี้ เนี่ยคือ สิ่งที่หลวงปู่มอบให้ คือเป็นสื่อที่สามารถมอบให้ด้วยผ่านร่างของใครก็ได้ แต่ว่าหลวงปู่เลือกอาศัยร่างคนนี้มาเขียนให้พี่สุทนนะครับ ก็จงใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมมากก็กดสาธุกดแชร์คุณผู้ชมที่กดแชร์กดไลค์คนละแชร์2แชร์3แชร์4 5แชร์ก็ค่อยเฮงเฮงรวยรวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ถูกเลขตัวหวยด้วยกันทุกคนทุกท่านเลยสวัสดีครับพี่สุทนครับขอบคุณครับผมสาธุสาธุ
สวัสดีครับโชคดีทุกคนเด้อ พญานาคอุ้มทรัพย์ให้ ทุกคนที่ดู
คุมทรัพย์
คลิปคุมทรัพย์ขอให้
คุมทรัพย์พญานาค
คุมทรัพย์พญานาคให้ร่ำรวยทุกคนเด้อหลวงปู่ช่วยลูกหลานด้วย
ครับคุมทรัพย์พญานาคที่มาถ่ายก็คือไอ้คุมทรัพย์ก็คือเป็นชื่อของคุมทรัพย์นะพี่สนคุมทรัพย์พญานาค
คุมทรัพย์พญานาค
เนาะคุมทรัพย์พญานาคนี่แหละเป็นเจ้าของโดยตรงเลย
คุมทรัพย์พญานาค
<laughs> เป็นเจ้าของคุมทรัพย์โดยตรงเลย สาธุสาธุ